คุณผู้ชมคะยังคงต้องยอมรับนะคะว่าเมืองหลวงอย่างกรุงเทพมหานครยังมีปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไขอีกจำนวนมาก โดยเฉพาะปัญหาเรื่องของที่อยู่อาศัยที่ไม่อำนวยความสะดวกในเรื่องของการเดินทางไปทำงานนะคะ ส่งผลให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัดตามมาด้วย ล่าสุดค่ะการเคหะแห่งชาติได้ร่วมกับการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย หรือว่ารฟม.นะคะ เตรียมแผนพัฒนาที่ดินบริเวณแนวทางรถไฟ ติดตามได้จากรายงานพิเศษของคุณคณาพรวิถีวานิชค่ะ
ตึกสูงราว 20 ชั้น ตามโครงการพัฒนาที่อยู่อาศัยและแหล่งงานบริเวณริมทางรถไฟฟ้า เป็นหนึ่งในโครงการที่การเคหะแห่งชาติ และการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.ร่วมมือกันพัฒนาที่อยู่อาศัยตามเส้นทางรถไฟฟ้า เพื่อรองรับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ ตามเส้นทางรถไฟฟ้า 10 สาย ทั้งในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลซึ่งจะทำให้ประชาชนมีที่อยู่อาศัยสะดวกต่อการเดินทาง ทั้งยังช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้ลดลง ส่งผลให้การจราจรติดขัดน้อยลงอีกด้วย ทั้งนี้ยังมีแผนพัฒนาพื้นที่ดังกล่าว ให้สามารถสร้างรายได้แก่ผู้อยู่อาศัยในพื้นที่
นี่ถือว่าเป็นนิมิตหมายสำคัญของประเทศไทยเลยนะครับที่หน่วยงานหลักอย่างการเคหะแห่งชาติ และก็การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนประเทศไทยที่จับมือกันร่วมมือกันทำอย่างจริงจังนะครับว่าตอนนี้รัฐบาลจะขยายโครงการทั้ง10 สายนะครับและที่สำคัญก็คือใน10 สายนั้นทำยังไงถึงประชาชน โดยเฉพาะประชาชนผู้มีรายได้น้อยจะเกิดประโยชน์ และทำอย่างไรก็ตามนะครับจะได้รายได้เชิงพาณิชย์มาช่วยในเรื่องของการนะครับดูแลเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทางให้ถูกลงให้ได้มากที่สุด ตอนนี้เราจับมือกับรฟม.นะครับเพื่อจะสร้างโครงการ
โดยเบื้องต้น การเคหะแห่งชาติมีโครงการนำร่องที่ได้จัดเตรียมไว้เพื่อการพัฒนาเป็นแผนเร่งด่วน 3 โครงการ ประกอบด้วย การพัฒนาที่อยู่อาศัย บริเวณพื้นที่สายสีม่วง บางใหญ่ราชบูรณะ สายสีชมพู แครายมินบุรี และสายสีเขียว ต่อจากแบริ่งบางปิ้งสมุทรปราการ ซึ่งล่าสุดการพัฒนาที่อยู่อาศัยสายสีม่วง บางใหญ่ราชบูรณะ ได้เริ่มดำเนินโครงการแล้ว โดยจะเห็นเป็นรูปธรรมในช่วง 2-3 เดือนต่อจากนี้ ซึ่งรูปแบบการก่อสร้าง การเคหะแห่งชาติได้ออกแบบที่อยู่อาศัยเป็นแบบตึกสูง เน้นการอยู่อาศัยแบบวิถีคนเมือง รองรับประชาชนทุกกลุ่ม ตั้งแต่ผู้ที่มีรายได้น้อย ไปจนถึงผู้มีรายได้มาก
อันดับแรกนะครับเราไม่เคยละเลยของผู้มีรายได้น้อย ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่สังคมต้องดูแล ตรงนี้ถือว่าเป็นลูกค้าหลักของการเคหะอยู่แล้วนะครับแต่ใดก็ตามนะครับเราจะมุ่งเน้นนะครับในแนวทุกระดับไม่ว่าเป็นระดับบนระดับกลางระดับล่างนะครับเราจะสร้างที่อยู่อาศัยให้เหมาะสมนะครับแล้วก็ช่วยลดต้นทุนต่างๆนะครับระดับสูงเองแล้วก็มีการคุยกับทางรฟม.และจะพัฒนาเป็นพื้นที่เชิงพาณิชย์อย่างไรบ้างนะครับก็ในเวลาอันใกล้นี้นะครับคิดว่าอีกเดือน2เดือนข้างหน้านะครับจะเห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นยิ่งกว่านี้ด้วยครับ
โครงการพัฒนาที่อยู่อาศัยและแหล่งงานบริเวณริมทางรถไฟฟ้า นับเป็นอีกหนึ่งโครงการที่จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของคนกรุงเทพมหานคร ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งโครงการดังกล่าวจะเผยโฉมให้เห็นในเร็วๆนี้แน่นอน คณาพรวิถีวานิช ทีมข่าวเฉพาะกิจรายงาน